ผมกำลังลุมเกี่ยวอยู่นะครับผมด้วยรถเกี่ยวคันนี้แล้วก็คันนี้คันนี้นะครับผมคันนี้แล้วก็คันนี้คันนี้นะครับผมคันนี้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 นะครับผม แปดสิบไร่นะครับห้าคันนะครับผม กำลังบดบาดบดบาดเลยครับผมไปดูได้เลยครับผม ว้าวคือตอนนี้ยังไม่มีคันไหนเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมตอนแรกผมว่าจะเอา ตอนแรกผมว่าจะเอาเอ่อเอาข้าวเอารถ มานะโอ้โหยังไม่มีคันไหนเต็มเลยนะครับก็เดี๋ยว เกี่ยวกันต่อเลยนะครับยังยังไม่หยุดนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดเดี๋ยวคันนี้มันจะหยุดปะเนี่ย อ่าคันนี้เห็นข้าวอยู่นะ ก็ยังไม่มีคันไหนหยุดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็จะจัดต่อไม่รอแล้วนะนะครับผม อ่าว้าวคันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันว่ะว้าวเออมันต้องอย่างนี้ดิเกี่ยวไปกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้ดิ โอ้โห ไม่ใช่ว่าแม่งเกี่ยวจักกระเกี่ยวอะไรแต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละวันแต่ละ day นี่ แต่ละวันแต่ละ day นี่จัดไปครับผม จัดไปครับโอ้ ยกไม่ต่ำเอ้ยวางวางไม่ต่ำอีกเดี๋ยว ผมจะไปจัดการแข่งกับไอ้ตัวนั้นเลยนะครับผม ผมจะแข่งกับเขา ผมจะตีคู่ให้ดู นะครับผม จะตีคู่ให้ดูนะ ปึ๊บเด้ เออตีคู่แล้วตีคู่แล้วเลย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  เลยเลยเป็นไงเป็นไงเลยดีช้างตีคู่ผมไทยสิงครับผมนี่ โอ้โหชอช้างวิ่งหนีเอาผมแซงล่ะผมแซงล่ะ โอ้ชอช้างวิ่งหนีนะครับผมโอ้ยไม่ใช่ นี่ครับช้างเจ้าช้างไวไฟนะครับผม เจ้าช้าง นี่ครับเจ้าช้างเจริญการช่างโอ้ยไม่ใช่ นะครับผม เจ้าช้างไวไฟนะครับนี่ครับโอ้โห ว้าว เอาลุมกันเลยรู้ครับลุมกันเลยทุกคนรถส่วนใหญ่ก็ ยังไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นะครับ ปึ๊บ ก็ตอนนี้ก็ มีรถคันหนึ่งที่มันหยุดไปแล้วนะครับผม อืมเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะก่อนก่อนนะครับผมเราต้องดูรถด้วยนะครับ อ้าวก็ดีไงข้าวเนี่ยมึงมองไม่เห็นหรือไงเนี่ยโอ้ยสภาพจริงๆเลยวะคือเลือกไม่ถูกว่าจะไปทางไหนคือมันเยอะเกินใช่ปะ เออ ไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ ว้าวมาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โห โอ้คันนี้แม่งบั๊กว่ะภายในภายในไม่ได้ยินเสียงนะครับ ปึ๊บ มันดูไม่ออกเลยว่าเกี่ยวข้าวอยู่นะ <laughs> เออโอ้ ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไปดิโอ้โห เออไปเจ้าช้างไวไฟนะครับผมดูดิมีไฟเลี้ยวด้วยนะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม เลดทั้งคันนะครับเลดทั้งคัน เลดทุกคัน อ่า เกี่ยวกันเลยโอ้โหเลดทั้งคันอ่าเดี๋ยวให้ช้างเกี่ยวไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรา เราไปขับคันใหม่กันบ้างนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขับอ่าพวกวรพจน์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับอ๋อวรพจน์ก็เหลือข้าวเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราไปขับ สมบูรณ์พัฒนากันบ้างนะคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างเนาะจะสมบูรณ์เนาะ อ่าเดี๋ยวผมเก็บเองครับผมตรงนี้ เราเปลี่ยนกันข่าวกันบ้างโอ้โหไอปากมันปากบั๊กนั่นเนี่ยเอฟเฟกต์บั๊ก โอ้โหดูกันเสียงดูเสียงเกี่ยวเลย หล่อมากเลยนะครับสมบูรณ์นี่เงาวับนะครับผม โอ้แปลงเดียว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองอ่ะคุณผู้ชม เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย เก็บงานก่อนนะเก็บข้างกันนาก่อนนะครับผม จึ๊บจึ๊บนี่ เก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดด้วยนะลูกค้าทุกคนเอ้ยไม่ใช่ คนงานทุกคน เก็บลูกค้าให้หมดด้วยนะครับผม ปึ๊บนี่ครับเกี่ยวข้าวบริษัทใช่ไหม <laughs> อารมณ์เหมือนเกี่ยวข้าวบริษัทเลยเนี่ยเอา เอ้ย นี่ครับใส่ไปเลยครับจุกจัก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  อารมณ์เหมือนเกี่ยวข้าวบริษัทเลยนะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยว ยกผิด อ๋อโอ้โหมันมันเห็นเมาส์อ่ะคุณผู้ชมมันเห็นเมาส์ ผมไม่ชอบเลย นี่โอ้มันเห็นเมาส์เนี่ยมันเห็นเมาส์แล้วเมาส์พอเมาส์ไปชนขอบจอมันใช้งานไม่ได้นะผม ผมนี่งงเต็กเลยครับผมอุ้ยงงเต็กเลย เอ๊ ปึ๊บตัวอะไรครับนี่ครับ เกี่ยวใกล้ๆบ้านเลยเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยครับเราก็จะเห็นในมุมมองของรถต่างๆนะครับอีรถพวกที่เหลือก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับผม อ๋อ อันนี้เก็บไม่ได้ผมก็ไม่ได้เก็บนะครับลูกค้า อันนี้มันมีน้ำอยู่นะคุณผู้ชม มันมีน้ำอยู่นะเนี่ย มันมีน้ำอยู่นะครับแต่น้ำน้อยมากเลย อือ อือไปเอ้ย เอ้ย เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปให้ไกล อ่าโรลช้างก็เกี่ยวครับเอ๊ไทยเสงจอดว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแวะไปดูไทยเสงก่อนนะแป๊บนึงนะอ่าไทยเสงจอดว่ะ เป็นไรเนาะ โอ้ยังไม่หมดเลยลูกพี่อันนี้ฝั่งนี้เจ้าช้าง เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า เกี่ยวไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ ปื๊ดจุกจัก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 ฮ่า จุกจัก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 จุก อ่า จัดไปเลยครับจัดไปเลย ปึ๊บเดี๋ยวครับผมนี่นะครับผม อ่าจัดต่อครับผมจัดกันต่อครับผม อุ้ยไอ้คันนั้นน่ะคุณผู้ชม อะไรวะบอยเจริญน่ะโอ้ยทำไมผมรู้สึกสงสารจังเลย <laughs> บอยเจริญนะ แม่งร้อนก็ร้อนอยู่คนเดียวที่เสียงเสือแถมไม่เกี่ยวคนเดียวอีกโอ้ เดี๋ยวผมสงสารว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปลุมฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับผมเอ๊ะ ไม่ไม่ได้สิเดี๋ยวเอาแปลงนี้ก่อน ทำไมผมรู้สึกสงสารบอยเจริญวะมันเป็นแค่เกมนะ ทำไมผมเป็นสงสารได้ไงวะเนี่ย มันเป็นแค่เกมคุณผู้ชมอย่าไปสงสารเลยนะครับผม เอางี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปช่วยเดี๋ยวเอาวรพจน์ไปช่วยจะได้ไม่เหงา เสร็จแล้วนะครับผมแปลงนี้เดี๋ยว จะลงแปลงนั้นต่อไปเลยนะข้างหน้าเราเนะ่ะ อันนี้มันวิ่งอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดนะมันก็วิ่งเจ็ดมันก็วิ่งเยอะอยู่นะ มันช้าจังว่าเจ็ดเนี่ย ปึ๊บ โอ้ยตรงนี้มันก็ไม่เก็บให้เว้ย แต่ตรงนั้นก็ไม่เก็บเดี๋ยวผมเอาสมบูรณ์เก็บตรงนี้เดี๋ยวผมเอา ไอ้วรพจน์ไปอยู่กับไอ้นั่นก่อน ช้างเอาช้างกับไอ้นั่นตีกันแล้วเนาะ โอ้ ช้างกับไอ้ตีกันอีกแล้วโอ้ยสภาพจริงๆเลยเนาะ อย่าตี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 กันเด้อ แล้วจะตีกันทำไมเนี่ยโอ้โห ไม่ไม่เขาไม่ได้ตีกัน เขามาปล่อยกันเฉยๆนะผม เออแล้วมา เสือกมันมวยถูกคู่ซะเลยนั่นน่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยให้ผมถอยให้ เดี๋ยวให้ให้ให้พี่ไอ้เนี่ยไปเลย ให้พี่แกไปเลยเดี๋ยวผมเอาช้างลงแปลงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ อ่า ปึ๊บโอ้โหไอ้บอยเจริญใส่จนเสร็จอ่ะคุณผู้ชม บอยเจริญเอาจนเสร็จอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันต้อง มันเป็นแนวไหนวะมันเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันต้องเป็นแนวนี้เดี๋ยวเอ้ยไม่ได้ดิ โอ้ยเหมือนกันเหมือนกัน มันคนดูคิดว่ามันจะไปกลับรถโดนต้นไม้ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาช้างใส่แปลงนี้เลยนะผมนี่ แปลงใหม่ครับลงแปลงใหม่ไปเลย ไปเลยไปเลยช้างลงแปลงใหม่ครับช้างลงแปลงใหม่ไปแล้วครับช้างไปแล้ว เย้ยเต็ม เริ่มเต็มกันแล้วนะครับผมช่วงนี้โอ้เต็มไปแล้วนะครับผม เต็มไปแล้วสองคันนะตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวคันนี้คันนี้เหลือเท่าไหร่ คันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มไปแล้วนะผมสองวรพจน์วรพจน์ อ๋อเดี๋ยวผมเอาช้างลงตรงนี้นะผมผมจะเอาช้างลงตรงนี้ เจ้าช้างนะครับ ช้างก็สมบูรณ์เดี๋ยวลงแปลงนี้เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ ไม่ไม่คือมันแปลงนี้มันยังไม่เสร็จเลยวรโอเอาเดี๋ยวเอาวรพจน์ลงก่อนเอ้ยเอาเอาเอาสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะเอาวรพจน์ไปเกี่ยวกับนาบุญนะครับผม ปึ๊บเนี่ย อ่าโอเค เดี๋ยวตอนนี้อ่าคือเดี๋ยวผมอยากให้มันเต็มทั้งหมดห้าคันเลยนะครับผมเดี๋ยวแล้วเราค่อยเราค่อยซื้อ โอ้นี่แม่งเหลืออย่างเยอะเลยคุณผู้ชมดูดิห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะเหลืออย่างเยอะเลยเนี่ย ไปกันต่อครับไปกันต่อ ปึ๊บ ไปปากมันออกข้างวะ ปากมันสลับด้านนะมันควรที่จะแบบจากเอ่อปุ๊บเข้าตรงกลาง แต่นี่มันดันออกข้างเฉยเลย โอ้ยนี่มันเกี่ยวไม่สะอาดเลยวะเฮ้ยแต่มันมันเอาให้เสร็จเลยนะ ฝั่งนู้นเราเรายังไม่ไปนะผมผมจะไปฝั่งนู้นก่อนนะครับไปฝั่งนู้นก่อน เราเรายังไม่ไปนะครับ โอ้จนเสร็จเลยว่ะโอ้โห พี่เกี่ยวอะไรของพี่เนี่ยพี่ พี่เกี่ยวอะไรของพี่เนี่ยพี่โอ้โห ช้างก็เต็มนะผม ไอ้ช้างเต็มเร็วเหมือนกันนะน่ะ ลงเกี่ยวพร้อมๆกันนะแต่ช้างเต็มเร็วชิบหายเลย ช้างเต็มเร็วมากนะผม ไปเลยครับไปเลย จัดไปเลยครับผมโอ้ค้าง ค้างบ่อยมากนะผม ค้างไม่เท่าไหร่กลัวคอมดับอ่ะดิ คือค้างมันยังบอกแบบว่าได้ได้ไฟล์งานนะแต่คอมดับไม่ได้ไฟล์งานเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บไปเลยไปเลย จุดจ้ากระเทียมดองครับจุดจ้ากระเทียมดอง เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี นี้จะไองานนี้จะกี่ อี พี นะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย สามเหรอ อ๋อเราเริ่มตอนไหนวะ เราเริ่มสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้าอ่ะจบที่สี่ห้านะครับผม ปึ๊บไปเลยครับไปเลย ปึ๊บถอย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  ผมแทงนะผมแทงเก็บนะผม เราต้องเก็บงานให้ลูกค้าให้มันครบนะผม เนี่ยครับมาเป็นเพื่อนไอ้นี่หน่อย <laughs> บอยเจริญหน่อย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่อย่าให้มันอย่าให้เกี่ยวคนเดียวอย่างนี้ดิคุณผู้ชมยิ่งยิ่งเป็น <laughs> ผม ผมรู้สึกสงสารเลยยิ่งยิ่งแบบแม่งยิ่งยิ่งไม่ใช่เป็นตู้แอร์ยิ่งแบบน่าสงสารอ่ะเอาทำไมหมุนมุมกล้องไม่ได้อีกเนี่ยอ๋อ ล็อกมันล็อกมันล็อก ปึ๊บนี่ แล้วมันล็อกทำแบบเมื่อกี้ยังไงวะ ทำแบบเมื่อกี้ยังไงอ่ะแบบไม่ต้องกดอ่ะ <laughs> แบบลากเมาส์เลยอ่ะ เออ นี่ สงสารเลยนะผม ผมก็เลยเอาวรพจน์มาช่วยเอา เอาเกี่ยวได้ปะเนี่ย มาเดี๋ยวพี่เองไอ้น้องเดี๋ยวพี่เอง อันนี้เต็มหรือว่าหมดโอ้ข้าวหมดว่ะสุดยอดเลยว่ะ ใจเย็นนะครับอ่ะเดี๋ยววรพจน์กับไอ้วรพจน์กับคันไอ้คันเนี้ยเดี๋ยวเกี่ยวด้านตรงนี้เลยนะครับผม ปึ๊บอ่า โอเคอันนี้เราอัดได้กี่นาทีแล้วนะ ยี่สิบเจ็ดอ่าสามเจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้าอ่า โอเคสี่ห้านะครับผม ผมนับอะไรไปนะไม่มันจะจบที่สี่ทุ่มสี่ห้านะครับผม ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สองนะครับ วิดีโอจะจบที่สี่ทุ่มสี่ห้านะครับ วิดีโอจะจบที่สี่ทุ่มสี่ห้านะครับก็จะครบสิบแปดนาที เด้อบอตบอตกดนะฮะ อ๋อขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะครับจืบนี่ มาผมเองไอ้พี่ผมเองผมเอง ผมเองผมเองแค่นั้นล่ะ ผมเองก็หล่อล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นถนนนี่หว่าเดี๋ยวมันเป็นถนน แล้วจะปีนทำไมมันเป็นถนน ขึ้นได้ขึ้นได้ เออเด้คันนาเล็กๆครับผมคันนาเล็กๆ อ่าโหสมบูรณ์ล่อแปลงนี้เลยนะผม ปึ๊บเด้ไปเลยไปเลย เอ้ยไม่ใช่สมบูรณ์อ่าวรพจน์นะครับผม อันนี้จะเป็นโอ้สมบูรณ์ก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เต็มเลยนะผมอันนี้ยังได้หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยช้างแบบเต็มเร็วมากเลยนะช้างเต็มเร็วจริงๆนะครับผม โอ้ยมึงจะค้างอะไรนักหนาวะเนี่ย เออ เอา คือไม่กลัวคอมค้างนะเออไม่กลัวไม่กลัวเกมค้างกลัวคอมดับนะครับผม ไปครับไปไปไป เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะเอามาเทกันนะครับผม แบบรถรถทุกคันผมจะถอยมาเทหมดเลยอะ เอา เอาแล้วทำไมมันปุ๊บเป็นภาพอย่างนี้วะ มันทำไมไม่เป็นภาพสตาร์ทเครื่องวะ ฮะ อ๋อมันสตาร์ทอยู่เลยอ๋อ เอ ไอ นี่หว่าอ๋อเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนมุมมองอันนี้ได้เหรอ เปลี่ยนมุมมองได้เหรอวะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โหเล่นเกมมากี่ปีวะเนี่ย พระเจ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมอง เอ ไอ ได้ เออว่ะ โอ้โห เป็นมุมมองนะครับตอน เอ ไอ ขับได้นะครับผม อันนี้มันจะเลี้ยวแปลกๆหน่อยนะครับ <laughs> เลี้ยวเลี้ยวแปลกๆมากเลยว่ะเลี้ยวแบบเหมือน มันเหมือนเหมือนมันอ้อมอ่ะโอ้โหมันเหมือนจะเกี่ยวได้นะแต่เกี่ยวไม่ได้ นะครับผม เอ๊ะสมบูรณ์ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยนะครับ ปึ๊บแน่ปึ๊บเออว่ะมันเปลี่ยนมุมมองได้ว่ะ เออเพิ่งรู้เนาะ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โหโอเคผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับเดี๋ยวจะเอามาเทกันนะผม บางคันเหลืออย่างเยอะเลยบางคันเต็มโคตรเร็วเลยนะผม